สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยุดีฝ่ายนาค่ะ
ครับผมอุทัยวันอุดมผลครับวันนี้เราสองคนเป็นพิธีกรโครงการขับเคลื่อนน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่วิถีชีวิตอย่างยั่งยืนนะครับวันนี้ก็ไปชมในเรื่องพืชผักสวนครัวครับ
ในวันนี้นะคะเราจะพามาชมสวนตัวอย่างการปลูกผักพืชสวนครัวค่ะ ณ บ้านดง หมู่ที่ สิบสาม ตำบลในเมือง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของสวนกันเลยนะคะ
สวัสดีลุงดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีลูกๆทุกคนครับ
ครับวันนี้เราก็จะมาสอบถามในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวตามเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงนะครับวันนี้ครับ
อ๋อได้ครับ
ก็คือ
ก่อนอื่นเดี๋ยวให้คุณลุงแนะนำตัวก่อนค่ะว่าคุณลุงชื่ออะไร
ครับลุงชื่อลุงบัณฑิตแขพิมายครับซึ่งเป็นบ้านเกิดอยู่ที่นี่ครับและเคยได้ไปประกอบสัมมาอาชีพที่ต่างจังหวัดนะครับเป็นช่างตัดผมนะครับ ซึ่งก็ดีนะครับแต่ว่าเราต้องทำงานตลอดแล้วก็ เมื่อทำงานมากๆไม่ค่อยได้พักผ่อนก็มีอาการเจ็บป่วยขึ้นมานะครับก็ถึงต้อง มองว่าอาชีพอะไรที่เราจะสามารถพักหยุดได้พักผ่อนได้อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำแล้วมีความสุขอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อ
ก็เราก็มีพื้นที่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วแล้วก็กลับมานะครับมาเห็นใบไม้เขียวๆอะไรเขียวๆเราก็เออ
ครับ
มีความสุขเนาะอะไรแบบนี้อย่างเงินทองนะหามาได้มากแล้วเจ็บป่วยก็ไม่ได้ใช้เงินครับเป็น
ครับ ครับ
ค่ะ
ทุกข์อ่า ก็ตรงนี้เราแบบมาอยู่แบบพอเพียงแล้วก็มี
อืม
อยากกินอะไรเราก็ปลูกอันนั้นลงไปนะครับในสวนเราตอนนี้มีเนื้อที่อยู่หนึ่งไร่กับสองงาน
หนึ่งไร่สองงานครับ
เองนะครับ เราก็ทำเท่าที่พอเราจะทำได้นะครับเรี่ยวแรงเราทำ ทำไปเรื่อยๆเราก็เพลินเพลินมีความสุข มีผักอะไรเราก็เก็บมากิน
ครับ
นะครับแล้วก็
ค่ะ
ขยายพันธุ์เพิ่มเรื่อยๆเราอยากกินอะไรเราก็หามาปลูกตอนนี้มีเยอะมีหลายพันธุ์เลย
ครับ
ค่ะ
ก็
อยากให้อยากให้คุณลุงแนะนำครับมีอะไรบ้างปลูกอะไรตรงไหนครับ
ครับ อันนี้ก็มีที่หลักๆก็คือเป็นกล้วยนะครับเพราะมันปลูกง่ายปลูกครั้งเดียวเนี่ยโอ้ยเก็บไปนี่ปลูก
ครับ ครับ
มาสิบกว่าปีแล้วนะลุงยังไม่ได้ไม่ได้ปลูกเพิ่มใหม่
ครับ ครับ
มีแต่เก็บขายอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
นะครับขายได้ทั้งทั้งใบทั้งหน่อทั้ง ทั้งลูกมันทั้งหัวปลีนะครับขายได้หมด
ครับ
นะครับแล้วก็ก็มีปลูกแซมบ้างก็จะพริกอ่ะมีพลูมีเตยนะครับมะนาว
ครับ
เนี่ยนะครับปลูกไปเรื่อยๆมีขี้เหล็กตามริมรั้วเราจะปลูกขี้เหล็กนะครับเพราะมันแข็งแรงแล้วก็เก็บ
ครับ
อ๋อ
ขายได้ตลอดทั้งปีเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวรบกวนคุณลุงพาเดินชมได้ไหมคะว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง
อ๋อได้ได้ครับลูกค้า
ครับ ครับ
ทูกินหมากแล้วลูกลูกเคยเห็นไหมเคยเห็นคุณยายอะไรเคยกิน
ครับผม เคยเคยเคยเห็นอยู่ครับ
เออนี่เราเราก็จะเก็บใบขนาดนี้นะครับไปขายได้ทุกวันเดี๋ยวนี้เขาจะมีที่ว่าแม่ค้าที่แบบกำดอกไม้ขายทำหมากทำพลูขายเนี่ยแล้วเราไปส่งเขาเลยเขาจะสั่งอย่างนี้วันพระเนี่ยวันนี้วันโกนแล้วเนาะเนี่ยออเดอร์เยอะเลยครับ
อืม อ๋อ ครับ ครับ
ค่ะอ๋อ
อ๋อ ใช้ในพิธีต่างๆได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับเขาจะ ทุกวันนี้คนรุ่นเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยทำไม่ค่อยเป็นแล้วก็จะมีช่างมีมีแม่ค้าทำกันแบบเป็นล่ำเป็นสันเลยครับ
ครับ ครับ
ส่งวันพระจะไหว้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สักการะอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะใช้ได้ดีครับ
อ๋อ ครับผม ครับ ต่อไปทางไหนครับ
ไปไปไปนี่นี่ใบเตยลูกเตยหอมนะครับ
อ๋อเตยหอม
ซึ่งจะมีประโยชน์ในการเป็นส่วนประกอบในการปรุงอาหารให้อร่อยเป็นหลักเป็นเคล็ดลับ
อ๋ออาหาร ทำขนมทำของหวานนี่ครับอ๋อครับ
ใช่ทุกอย่าง จะเป็นต้มน้ำหวานต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวนะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ช่วงนี้พวก แม่ค้าเขาจะเอาเป็นส่วนผสมตรงนั้นนะครับ
อืมครับผม
เตยนี่ก็จะลูกเล็กๆก็จะใช้ได้ก็เอาไปกำดอกไม้นี่แหละครับ
ครับอ๋อไปทำ
อ่าได้หมดเลย
เป็นดอกไม้
ทำได้หลายอย่างเนาะ
ครับผม
ได้หลายอย่างครับ
ค่ะ
ซึ่งมันจะปลูกง่ายปลูกครั้งเดียวอีกแหละตัวเนี้ยแล้วก็แผ่ไปเรื่อยๆ
อ๋อครับ
เราก็รอเก็บอย่างเดียว
ครับ
<laughs> สบายคือลงทุนครั้งเดียวแล้วก็ลงทุนไม่มาก
อืม
อ๋อ
นะครับซึ่งภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเราอะไรที่ลงทุนมากๆนี่เสี่ยงนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ปลูกแค่นี้ก็ เก็บขายได้ตลอด
แล้วถ้าสมมุติเป็นช่วงหน้าแล้งอะค่ะ
หน้าแล้งเราก็จะมีน้ำครับเราจะมีน้ำน้ำรถให้
คุณลุง อ๋อจะรดน้ำบ่อยไหมคะ
รถนี่มันก็ ทุกวันได้ก็ดีอย่างว่าสองสามวันครั้งก็ดีครับ
อ๋อ
นะครับ แล้วแต่เราสะดวกรถ
ครับผม
ค่ะ
มันจะเป็นสายน้ำหยดนะครับ
อืมสายน้ำหยด
อ๋อ
ครับ
ครับไปชม
ต่อไปไปดู
มีที่อื่นไหมครับ
ทางไหนต่อคะ
ไปมะนาว
มะนาวเดินเดิน
มะนาวไปทางนั้นดีกว่า
อ๋อ นึกว่าเดินทะลุยังไงวะ
เมื่อลุงก็เดินได้แต่หนูคงเดินไม่ได้
ไป ไปดูต้นมะนาว
อีกแป๊บนึงผมจะพาพาไปตัดใบตอง ให้ดูตอนตัดกำลังตัดด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
อันนี้ต้นอะไรคะ
อ๋ออันนี้เป็นส้มโอลูกส้มโอนี่เราไม่ให้ปลูกผักอย่างเดียวเดี๋ยวก็จะหิวผลไม้เราก็ปลูก
อันนี้ ครับ
ส้มโอไปด้วยก็ได้กินไม่ต้องไป
ครับผม
อันอัน
ซื้อเขา
อันนี้มีชื่อพันธุ์ไหมคะหรือว่า
รสชาติอร่อยมากอันนี้เป็นเรียกว่าพันธุ์เอ่อ พันธุ์ขาวแตงกวา
อ๋อขาวแตงกวา
ครับ
อ๋อค่ะ
นั่นแหละมันจะอร่อยมันจะเป็นสามรส
ครับผม
ค่ะค่ะ
ครับเอาเดินไปดูเดี๋ยวไปดูมะนาวกัน
ค่ะ
อ่าอันนี้เราก็มาดูมะนาวลูกอันนี้เป็นมะนาวไร้เมล็ดลูกจะโตมากนะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ลูกเหมือนผลส้มนะครับ
ลูก ใช่ครับ
ลูกใหญ่มาก
วันนี้จะเก็บมาให้ดู
พี่คิมบอกเหมือนส้มน้องคิดว่าเหมือนเลมอน
อืม เลมอน
มะนาวเป็นมะนาวไร้เมล็ดครับ มันจะมีน้ำน้ำเยอะมากเลย
อืม
ปาดออกมาแล้วก็บีบบีบบีบไม่ต้องห่วงเมล็ดจะเป็นเดี๋ยวว่าเมล็ดจะปนไปในอาหาร
ครับ อืม
นะ ก็มีมะนาวก็ได้ขายตลอดนะครับมันเป็นลูกทั้งปีครับ
อันนี้กิ่งพันธุ์นี่คุณลุงเอามาจากไหนเหรอ
ครับ
กิ่งนี้เรา
คะ
เราซื้อมาครั้งแรกสองกิ่ง
ค่ะ
แล้วเราก็ ต่อขยายพันธุ์โดยการต่อกิ่งนี่แหละครับกับตอนกิ่งมัน
อ๋อ ตัวกิ่ง
ทาบกิ่ง
จะไม่มี มันจะไม่มีเมล็ดให้ให้งอกนะครับจะใช้ขยายพันธุ์ในทางกิ่งเท่านั้นนะครับ
อืม
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
โอเคครับ ไปดูไปดูยัดใบยะนาง
อันนี้
ผมก็เก็บใบยะนางมาเกิดเองด้วยอ้าวอันนี้เขาเรียกต้นย่านางลูกเคยเห็นไหมครับ
อ๋อ มีลูกด้วย
อ่ามีลูกใช่ลูกนี่จะขยายพันธุ์เป็นสีแดงเวลามันสุกเนาะ
ไม่เคยครับ ครับ
ใบยะนางเนี่ยมันจะเป็น เขาไปทำน้ำโคลอฟิล
คลอโรฟิล
ในการล้างสารพิษต่างๆเนี่ยนะครับ
อ๋อสรรพคุณกินแก้
ใช่
ขับสารพิษออกจากร่างกาย
ล้างสารพิษขับสารพิษจากในเลือดในร่างกายครับแล้วก็
โอ้ครับ
เป็นส่วนประกอบของอาหารนะครับถ้าแกงแกงป่าเนี่ยจะใช้น้ำยะนางคือมันน้ำจะข้นแล้วก็หอม
ครับ ครับ
มีประโยชน์ครับนี่เขาเกิดเองลุงไม่ได้ปลูกเลยนะแต่เราอาศัยได้ขายได้ตลอดทั้งปีเหมือนกัน
ครับ ครับ
ก็มีความสุขไม่ได้ลงทุนอะไร
แล้วถ้าสมมติหนูอยากขยายพันธุ์เนี้ยค่ะหนูสามารถเอาเม็ด
ขยายพันธุ์ เมล็ดมันจะเดี๋ยวมันแก่มันจะสี
นู่นมันอยู่ข้างบนหนูเห็นสีแดงๆอยู่ข้างบน
อ่าใช่มีเมล็ดแก่สีแดงๆอยู่ข้างบนครับ
อ๋อเอาสามารถเอาเมล็ดนั้นไปปลูก
เอาเมล็ดไปเพาะครับแล้วก็
อ๋อได้
อืม
นี่เม็ดมันก็ร่วงแล้วมันก็ขยายพันธุ์ของมันเอง
ครับผม
ค่ะ
ครับลุงก็ไม่ต้องลงทุนอะไรแล้ว
โอเค
ครับสบาย
ครับ ครับ
ชีวิตวิถีพอเพียง
ครับพอเพียงจริงๆครับหนูก็ถามไปไหมครับ
ครับ ใบตองนี่ขายยังไงครับลุงเอาไปขายนี่
ใบตองนี่ขายโลละยี่สิบบาทครับ
อ๋อกิโลละยี่สิบ
ครับโลนึงครับโล
เขาสั่งหรือว่าคุณลุงไปที่ตลาดเลย
ได้ทั้งสองอย่างครับ
อ๋อ
อ๋อเขาติดต่อมา
เขาเขาสั่งเมื่อไหร่เราก็ เอาไปให้แล้วก็ไปขายเองก็มีครับ
อืม
ตัดได้ทุกวันนะครับแล้วก็ตัดได้ทั้งปีครับ
ตัดทุกวัน ครับ
มีรายได้ตลอดแล้วแต่เราจะมีแรงตัด <laughs> วันไหนเราเหนื่อยเราก็ไม่ตัด
อ๋อ
ในส่วนที่เหลือนี่ครับเอาไป
อันนี้เป็นปุ๋ยนะครับเป็นทิ้งไว้ในสวนครับเป็นปุ๋ยให้เลยเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเข้ามาราคาแพงๆมาใส่
อ๋อเป็นปุ๋ย อืม กล้วยสามารถเอาไปให้สัตว์กินได้ไหมครับ
ได้ครับต้นวันนี้ก็เป็นอาหารสัตว์อย่างพวกเลี้ยงไก่ไข่เขาก็มาขอ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เขาไปทำตรงนี้นี่เป็นต้นกล้วยตานีนะเขาจะไปแทง
อืม
ไปแทงหยวกเป็นงานศิลปะนะสวยงามที่เป็นแกะเหมือนแกะลายกระหนกนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ประดับตามพิธีต่างๆตามพิธีทางหลวงนี่เขาจะใช้กันครับ
อืม
ในสวนของคุณลุงนะคะมี มีกล้วยประมาณกี่ชนิดนะคะ
มีกล้วยอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวกันนะลุงมีกล้วยตานีกล้วยหักมุกกล้วยตีบจันกล้วยน้ำว้า
ครับ อ๋อ
นับได้สี่อย่างเมื่อก่อนมีห้าหกอย่างนะตอนนี้มันสูญพันธุ์ไป
อ๋อครับผม
เหลือตอนนี้เหลือสี่พันครับ
ครับ <laughs>
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาเดินชมสวนของคุณลุงบัณฑิตนะคะสวนปลูกพืชสวนครัวนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุง
ครับขอบคุณมากนะครับ
มากๆนะคะ ที่ให้เราสองคนได้มาชมสวน ในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
<laughs>